สิ่งหนึ่งที่อยากให้จำ ถ้าเกิดคิดว่าตัวเองน่าจะไม่จำจากแผนภาพที่ให้มา ก็เอาไฮไลท์มาขีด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 ให้ตัวเองจำ กด pause ก่อนก็ได้แล้วก็ไปหยิบกล่องสีพันสีที่หนูมีอยู่เนี่ยมา past verb ที่ใช้กับ past คือ verb ช่อง2โอเค present verb ที่ใช้กับ present คือ verb ช่อง1ส่วน future verb ที่ใช้กับ future คือ will will บวก infinitive ฟึบโอเค นี่คือสิ่งที่ต้องจำ อย่างที่บอกถ้าคิดว่าตัวเองจะไม่จำ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองจำ เอาไฮไลท์มาขีดไว้ ให้ตัวเองจำสิ่งนี้ว่า โอเค Tense เวลาในภาษาอังกฤษเนี่ยมี 3 อย่างคืออดีตปัจจุบันอนาคต